รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะมาติดตามความพร้อมนะคะการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทางทะเลที่บริเวณชายหาดป่าตองค่ะพร้อมกับมีการประกาศนะคะให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวปลอดภัยด้านสาธารณสุขสร้างความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวปลอดโรคภัยสุขภาพให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะติดตามความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทางทะเลโดยจุดแรกที่เดินทางไปนะคะคือไปที่หาดป่าตองเพื่อที่จะชมการฝึกซ้อมแผนของอาสาฉุกเฉินทางทะเลเป็นการจำลองสถานการณ์ของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คุมค่ะตกจากพาราเซลลิงทำให้หน่วยอาสาหรือว่า lifeguard ประจำชายหาดป่าตองเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขเลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนนโยบายนักท่องเที่ยวปลอดภัยเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูงโดยในปี 2566 ค่ะสามารถสร้างรายได้ได้ถึง 388 แสนล้านบาทเป็นอันดับ 2 ของประเทศรองมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
นอกจากนี้ครับจังหวัดภูเก็ตเองก็มีศักยภาพในการจัดการพื้นที่ท่องเที่ยวปลอดภัยตามมาตรการด้านสาธารณสุขทุกด้านเช่นการจัดบริการเชิงรุกในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับบริการนักท่องเที่ยวนะครับมีระบบการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินสำหรับผู้ป่วยวิกฤตสกายด็อกเตอร์ครับในพื้นที่เกาะที่เชื่อมโยงในการทำงานเป็นเครือข่ายและก็ส่งต่อผู้ป่วยแบบไร้รอยต่อรวมทั้งโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ยังมีเครื่องมือนะครับที่ทันสมัยและก็ช่วยให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้รับการบริการที่มีศักยภาพและก็เกิดความมั่นใจนั่นเองครับจากนั้นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะนะครับได้เดินทางไปพบปะเยี่ยมนะครับในศูนย์ประสานงานการแจ้งเหตุทีม lifeguard การขับเคลื่อน Safety Beach หาดป่าตองครับแล้วก็มีการพบปะพูดคุยแล้วก็ร่วมร้องเพลงกับพี่น้องอสม.ด้วยนะครับพร้อมทั้งขอบคุณนะครับพี่น้องอสม.ที่ได้เสียสละเวลาในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนจนประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีในระดับโลกพร้อมกับแจ้งข่าวดีนะครับว่าค่าป่วยการของอสม.นะครับขณะนี้กฎหมายได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วแล้วก็หลังจากนี้จะนำเข้าวุฒิสภาแล้วก็นำทูลเกล้าครับคาดว่าน่าจะได้รับค่าป่วยการและก็มีผลบังคับใช้นะครับในเรื่องของการดำเนินการจ่ายค่าป่วยการให้อสม.ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนครับ
จากนั้นค่ะได้ไปเยี่ยมจุดการให้บริการเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ค่ะ โดยจุดนี้นะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและผู้ประกอบการด้วยตนเองด้วยก่อนจะเดินทางไปยังเต็นท์การอบรมการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพอาสาฉุกเฉินทางทะเลชุมชนและพบปะให้กำลังใจกลุ่มผู้ประกอบการเรือลากร่มค่ะเรือเจ็ตสกีบานาน่าโบ๊ทจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับคณะก็เดินทางไปยังสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีหรือว่าลานมังกรอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อเป็นประธานในการเปิด Safety Phuket Island Sandbox นะคะซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองก็เป็นจังหวัดนำร่องพื้นที่ท่องเที่ยวปลอดโรคและภัยสุขภาพแห่งแรกของประเทศไทยจาก 31 จังหวัดทั่วประเทศและได้มอบเกียรติประกาศนียบัตรนะคะพื้นที่ท่องเที่ยวปลอดภัยด้านสาธารณสุขประกาศนียบัตรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์ประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและเสริมสร้างภาพลักษณ์การเป็นเมืองท่องเที่ยวปลอดภัยในระดับสากลด้วยค่ะ